เวลาการแข่งขันครับชาติตระการซิตี้ครับเอาชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเป็นแชมป์โซนภาคเหนือครับขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
จริงของทั้งสองทีมนะครับ ทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับมาในชุดขาวล้วนเลยนะครับมีสีเขียวด้านข้างสีประจำจังหวัดเลยครับ ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งนะครับณัฐพลจุลรนันท์ กับตันทีมหมายเลขสิบเอ็ดครับ ภัคพลแซ่ฟุงครับผู้เล่นหมายเลขสี่เกียรติศักดิ์ ตะมาแก้วผู้เล่นหมายเลขห้าพงศพัฒน์เหมือนมาศผู้เล่นหมายเลขหกครับนรพัฒน์แก้วกำผลผู้เล่นหมายเลขแปดประสิทธิ์แซ่ลิ้วผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับคมแก้วพนัยพนาเวศครับผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าพัชรพงษ์อินทาผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับทรัพย์อนันต์ล่มรุก ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามครับวุฒิพงษ์ไพอนุรักษ์กุลและผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้านะครับพีรพัฒน์ยศหนักครับ รายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับทางด้านของชาติตระการซิตี้นะครับผู้รักษาประตูหมายเลขห้าสิบเก้าครับเจนณฐาผู้เล่นหมายเลขสี่กับตันทีมครับคมกิจสันตะวงศ์ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าชินดนัยวงศ์ประเสริฐผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับพิสารสวดีผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดปวริศทิพปินวงศ์ครับผู้เล่นหมายเลขสิบแปดทัปนวัฒน์ชาวพะเยาผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับรัชชานนท์แก้วพึ่งผู้เล่นหมายเลขยี่สิบครับธนวัฒน์เหล็กทองผู้เล่นหมายเลขสามสิบจริยะบมตะคุผู้เล่นหมายเลขสี่สิบหกครับอภิสิทธิ์ยอดแก้วครับผู้เล่นหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับธนายุทธพุทธนาค หัวหน้าผู้สอนทั้งสองทีมนะครับทางของโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับเป็นทางของคุณณัฐวุฒิโพธิสารนะครับส่วนชาติตระการซิตี้เป็นทางของคุณกิจพลแสนแทนนะ ทีมงานผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ จากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผู้ตัดสินเป็นทางของคุณธนิศรอ่อนจิวครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับคุณสุทธิพงษ์อ่อนทุวงศ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับคุณวีระบรรเลงชัยครับผู้ตัดสินที่สี่ครับคุณโคสิทธิ์เหล่าแช่มครับ ผู้ควบคุมการแข่งขันอาจารย์อนุสรณ์คำจริงครับผู้ประเมินผู้ตัดสินอาจารย์ณัฐนัยแพ่ง ธนวัฒน์เปิดย่อยๆมาเอามงมงคุกคีคุกคีได้ขวาซ้ายลูกนี้เป็นประตูของชินดนัยวงศ์ประเสริฐเลยครับ
ชาติการซิตี้ครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบห้าชินดนัยวงศ์ประเสริฐ
โอ้โหมงไม่ดีครับชินดนัยบอกขอยิงดีกว่า แม่ดูจังหวะนี้ครับ จังหวะมงเนี่ยมันคุกคิกคุกคิกกันอยู่ ดูครับ โอ้โหไปชนกันเองด้วยนะครับ จังหวะมงของพงศพัฒน์เนี่ย ไปชนใส่โคมแก้วแล้วมันตกมาใส่เท้าของชินนายยิงเข้าไปเป็นประตูแล้วครับ ผลที่สามของชาติตระการซิตี้ครับเป็นประตูเลยครับซ้ายประสิทธิ์ปล่อยให้ซับอนันต์สายปั่นฉลับกำแพงไปแล้วเป็นประตูของซับอนันต์ร่วมลุกครับ
โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดซับอนันต์ล่มลุก
โอ้โห น่าจะไปฉลับปวลิตติปปินวงศ์แหละครับแล้วบอลเนี่ยมันเป็นใจให้ย้อยเข้าสามเหลี่ยมเสาสองครับดูภาพช้าครับซ้ายของซับอนันต์ร่วมลุก นี่ครับยืนใช้ๆกันนะ โอ้ปวลิตบอก วันนี้ทำอะไรมาครับ โอ้ จังหวะนี้ไปฉลับปวลิตติปปินวงศ์ เสียบสามเหลี่ยมเสาสองไปเลยครับ นาทีที่ยี่สิบห้าครับ จากเล่นมายี่สิบเอ็ดอย่างซับอนันต์
เกมนี้เก้าสิบนาทีจะจบที่เสมอหรือไม่ชายุทธถ่ายมาก่อนครับที่อภิสิทธิ์ยอดแก้ว วางขึ้นมา วางยาวขึ้นมาเก็บได้ที่รัชชานนท์แทงแทงช่องนี้ให้จิรยุทธ์โอ้โหเดยาบมตะคู่แล้วครับ ชาติการซิตี้ครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบ จริยะวงตะคุ โอ้จะเข้าสู่ช่วงทดเวลาอยู่แล้วครับ และต้องชมหนุ่มน้อยคนนี้เลยครับนี่ครับรัชชานนท์แก้วพึ่งครับแอสซิสต์อีกแล้วครับ ให้จริยะวงตะคุยิงขวาจังหวะนี้เนี่ยผ่านมือณัฐพล จุลนันท์เป็นประตูขึ้นนำอีกหนแล้วครับ โอ้ จะมีดราม่าซ้อนดราม่าหรือไม่ต้องติดตามนะครับ ทดเวลาอีกสามนาที